แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสิเพื่อนชาวกีฬาเป็นเบกทุกคนนะผมวันนี้นะก็มาพบกับการรีวิว patch เนาะก็มาดูกันสิว่า patch นี้เนี่ยมันจะมีอะไรมาใหม่นะผมก็วันนี้เป็น patch วันที่ 29 มีนาคมก็เป็น patch ประจำเดือนเมษายนนะผม ก็น่าจะใกล้กับ April Fool Day ด้วยแต่ว่า เหมือนกิจกรรม April Fool Day น่าจะยังไม่มามั้งเท่าที่ผมดูนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือ patch ใหม่อะไรก็อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน patch นี้เนี่ยมีอะไรปรับมาใหม่กันบ้างนะผมแน่นอนว่า patch ใหม่ก็ต้องมีคุกกี้ใหม่มาเนาะเดี๋ยวเราไปรับคุกกี้ใหม่มานะผม ก็คุกกี้ใหม่เนี่ย จำเป็นจะต้องใช้ดาวลูกกวาด758 ลูกในการที่จะ ปลดล็อกนะผมก็เล่น challenge ไว้ตลอดเนาะถ้าเล่น challenge ไว้ตลอดเนี่ย มันจะให้มาอยู่ละ1เศษแน่นอน 100% นะผมอ่ะ ก็ถ้าใครไม่มีใครไม่ได้เล่น challenge ไว้ก็ต้องใช้เพชรปลดล็อกนะ ศูนย์แลกเปลี่ยนชั้นแรกไปหมดแล้วไม่ต้องมาจิ้มจ้า ไพ่ผู้พิทักษ์เหมือนมีการปรับนิดนึงแต่ว่า ไม่มีประโยชน์อะไรนะผม ไหนดูสิแผ่นนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ โอ้ย จิ้มไปโดน นี่ขอดูหน่อย สมบัตินะผมมีสมบัติ Legendary ใหม่มาซึ่งแน่นอนว่าน่าจะยัง สุ่มไม่ได้ใช่ไหมต้องปลดล็อกก่อนนะผม ถ้าให้ผมเดาก็คือต้องไป น่าจะต้องไปเติมแพ็คอะหลักๆก็จะมีเติมแพ็คแล้วก็ปลดล็อกในโหมดใหม่นะผม ใช่ไหมปลดล็อกในโหมดใหม่นะฮะ ไหนขออ่านสิตัวหนังสือมันเล็กมากเลยอะ <laughs> แป๊บนึงนะตัวหนังสือมันเล็กๆนะฮะ แก๊งทรายขาวหมู่บ้านภาพลวงตาโอเครางวัลกิจกรรมแอนซื้อแพ็กเกจก็น่าจะได้จากการ ซื้อแพ็กเกจแล้วก็เล่นโหมดใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู patch กันดีกว่าว่าใน patch นี้เนี่ยมีการปรับอะไรกันไปบ้างนะผม ก็แน่นอนครับมีกิจกรรมใหม่เนาะมีกิจกรรมแก๊งหมู่บ้านทรายขาวใช่ไหมแก๊งทรายขาวหมู่บ้านภาพลวงตา ทำไมต้องตั้งชื่อให้มันแบบเยอะๆยากๆด้วยก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> อ่ะก็เป็นโหมดกิจกรรมก็แนะนำให้ไปวิ่งนะผมเพราะว่าจะมีสมบัติ Legendary ใหม่ให้ปลดล็อกด้วย สายฟรีนะผมแนะนำให้ไปวิ่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแบบสายฟรีที่ไม่อยากเสีย เงินซื้อแพ็กเกจเนี้ยผมว่ายังไงก็ต้องไปวิ่งให้ครบนะ แต่ว่าน่าจะปลดล็อกได้หลังจากวันอัปเดต Chapter 2 มั้งถ้าให้ผมเดาเพราะว่าส่วนใหญ่พวกกิจกรรมที่มันให้ปลดล็อกของฟรีแบบเนี้ย มันจะชอบให้ไปปลดล็อกตอนช่วงที่กิจกรรมตอนสัปดาห์ที่2นะผมเพราะว่านั่นแหละเกมมันชอบมาแบบนี้นะผม นั่นแหละต้องให้สายฟรีรอเนาะก็ต้องทำใจนะฮะ แล้วก็มี skin ใหม่ของ แมงป่องกับไลแลกนะผมเป็น super epic กับ epic เนาะ skin เยลลี่ใหม่อย่างที่เราทราบกันนะผม challenge คุกกี้ก็มีการปรับคะแนนของไลแลกกับแมงป่องเพราะว่ามันมีการปรับ2ตัวนี้อย่างที่เราทราบกันเนาะเปลี่ยน map หุบเขามังกรแดงเป็น map พื้นที่จัดส่งพิซซ่าโอ้เป็นด่านของพิซซ่าเหรอแต่ว่าไม่รู้ว่าด่านจะยากมากน้อยแค่ไหนแต่น่าจะเป็นด่านใหม่นะผมแต่แค่ใช้ด่านของเต็มพิซซ่าแหละเพราะว่ามันไม่เคยมีด่านนี้เข้ามาเนาะ อ่ะข้อต่อมานะผมลดราคาหยดเพลิงบริสุทธิ์กับเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์จาก 5,000 point เหลือ 3,500 point อันนี้ดีมากนะผมอันนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีสมบัติ Legendary ใหม่มาไง สมบัติ Legendary ใหม่มาก็น่าจะดีที่สุดในบรรดา Legendary แหละ ก็เลย nerf ของไม่ใช่ nerf ลดราคาของเก่าลงเพราะว่าของเก่ามันกากกว่าไง ตามสไตล์นะผมแล้วก็วิ่งปราบบอสอันเนี้ยที่ผมดูในคลิปรีวิวคือน่าสนใจมากนะผม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นโหมดปกติโหมดยากเป็นโหมดโซโล่และโหมดทีมแทน คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมียากกับปกติใช่ไหมแต่ว่ามันต้องวิ่งกับทีมตลอดแต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นโหมดโซโล่กับโหมดทีมซึ่งผมสนใจโหมดโซโล่มากนะผมที่โหมดโซโล่เนี่ยจะปราบบอสกับผู้ช่วย skill อีก3ตัวมาใช้ skill ที่หลากหลายเพื่อปราบบอสกับผู้ช่วย skill นะผม อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเล่นอีกทีแล้วก็อาจจะมีคลิปรีวิวสำหรับโหมดโซโล่นะผมระบบ skill ก็มีการ เพิ่มระบบใหม่นะผมก็คือสามารถที่จะ stack skill ได้สูงสุด5ครั้ง อ่ะอันนี้ดีมากนะผมอันนี้ดีแบบดีมากๆไม่รู้ผมเคยบ่นไหมแต่ผมอ่ะเคยแบบคิดไว้ตลอดแหละว่า น่าจะให้แบบมัน stack ได้เขาปรับมาใหม่คือว่าดีมากนะผม แล้วก็มีการปรับเรื่องหีบ item บาบาบานะผม ซึ่งอันเนี้ยที่ผมอยากจะอ่านก็คือมันเอาระดับจาก เป็น Common Rare Epic Legendary ใช่ไหมก็กลายเป็นปีหีบปราบบอสปกติกับหีบปราบบอสมหัศจรรย์ ซึ่งมีโอกาส drop ของรางวัลมากกว่าอ่ะตามที่เข้าใจนะครับผม แต่ว่ามีข้อหนึ่งที่ผมอยากรู้มาคือต้องเปิดกี่หีบมันถึงจะได้ไอ้อะไรนะ น้ำตาลอ่ะแต่เดี๋ยวไปอ่านอีกทีมันเหมือนจะไม่เขียนนะครับผมแล้วก็เพิ่มจำนวนหีบจาก4เป็น6เนาะไม่ได้เขียนไว้แฮะว่าแบบมีต้องเปิดกี่หีบถึงจะได้น้ำตาลแต่เห็นเขาบอกมีการันตีนะผมแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเปิดกี่หีบเนาะบันทึก monster อันนี้ก็ blah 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 นะผม มีการแก้ไข bug ปรับสมดุลเนาะอ่ะเรามาดูพระเอกหลักของ patch นี้กันดีกว่าว่ามีคุกกี้ตัวไหนปรับไปบ้างแน่นอนว่าไลแลกน่าจะปรับเยอะสุดนะผม <laughs> ไลแลกแมงป่องเนาะปรับค่อนข้างเยอะนะผมมาดูกันดีกว่าแก้ไขปัญหาที่ทำให้จำนวนการกระโดดไม่ reset เมื่อไม่ขว้างจากก่อนที่จะสิ้นสุดความสามารถ เปลี่ยนแปลงให้ได้รับความสามารถนับบูมแมลงจากราม3ครั้งทันทีที่ความสามารถสิ้นสุด เปลี่ยนแปลงให้บูมแมลงจากรามขยายเมื่อขนาดเมื่อขยายร่างเพิ่มคะแนนปราบเหล่าร้ายเพิ่มคะแนนบูมแมลงจากราม เหมือนจะปรับให้เล่นง่ายขึ้นเหรอ เพราะว่าเมื่อก่อนไลแลกมันเป็นตัวที่จังหวะค่อนข้างเหลวนะผม ไม่ได้มีการปรับจังหวะอะไรนะแต่คือจังหวะมันเหมือน Coffee Candy เลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เล่นได้หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ปรับเรื่อง cool time ผมก็ เสียวๆนิดนึงนะ แมงป่องนะผมเปลี่ยนแปลงให้สามารถใช้หางทำลายสิ่งขวางที่อยู่ด้านซ้ายของคุกกี้ภายในเขตการทำลายได้ ก็คือเมื่อก่อนถ้ามันวิ่งเลยไปแล้วอ่ะมันจะทำลายไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เขาก็ปรับให้ทำลายได้แล้วทั้งจอนะผมก็ดีนะ มีการเพิ่มคะแนนเข็มพิษ เพิ่มคะแนนทำลายด้วยเข็มพิษ เพิ่มคะแนนทำลายด้วยพลังแมงป่อง เพิ่มคะแนนทำลายด้วยพลังแมงป่อง ก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบ เป็นปัญหามากกับแมงป่องนะ ที่ปรับรอบนี้ก็แค่ปรับเพิ่มแต้มตามที่เราเข้าใจกันนะผมซอสพริกมีการเปลี่ยนแปลงให้หีบสมบัติและกระเป๋าสมบัติปรากฏขึ้นในอัตราที่กำหนด เพิ่มจำนวนเหรียญที่ได้รับจากเหรียญสมบัติ อันนี้ปรับเฉยๆนะผมเพราะว่า เดี๋ยวซอสพริกมันจะมีปรับจริงจังอีกทีตอนช่วงกลางเดือนกับ skin ของมันเนาะ มีผีเสื้อไลแลกนะผมแก้ไขปัญหาที่ทำให้ระยะความสามารถในการใช้ความสามารถเนี่ยเร็วขึ้นหรือช้าลงตามความเร็วพื้นฐาน เพิ่มคะแนนเยลลี่กลีบดอกไลแลกอ๋อนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมี bug นี้ด้วย อย่างว่าเราไม่ค่อยได้เล่นไลแลกกันนะผมโถน้ำตาร่วงนะผมเพิ่ม cool time เยลลี่หยดพิษ เพิ่มคะแนนเยลลี่หยดพิษ ก็เท่ากับว่าจะเสก potion ช้าลงใช่ไหมเพราะว่ามันเพิ่ม cool time แต่มันก็ทดแทนด้วยเพิ่มคะแนนนะผม สิวเพนเข็มกลัดไข่นก ตะเกียงทีรามิสุ เปลี่ยนแปลงให้ระยะ cool time หยุดเมื่อเพชรใช้ความสามารถ และลดระยะ cool time เพื่อให้เวลาเท่ากันก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง ก็คือเมื่อก่อนมันแบบ cool time มัน run ตลอดใช่ไหมเขาก็ปรับให้ระหว่างที่มันใช้ความสามารถอยู่ cool time มันจะไม่ run แต่ว่าพอใช้ความสามารถเสร็จ cool time ก็กลับมา run เหมือนเดิม แล้วก็ลด cool time ก็ไม่น่าต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่น่าต่างจากเดิมนะ สมบัติ photocard นะผมเพิ่มคะแนน photocard ลดคะแนนสะสม photocard สำเร็จ เอ๊ะ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกแปลกๆ <laughs> photocard เพิ่มคะแนน อ๋อ ก็คือเพิ่มคะแนน base แต่ลดคะแนนรวม อ่ะ โอเค เข้าใจได้ เปลี่ยนแปลงให้ต้องกดปุ่มเมื่อสไลด์เมื่อได้รับจำนวนนับเพื่อใช้ความสามารถไดโนกับไดนาไมต์เหรอ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเออ ถ้าปรับอย่างนี้ก็เหมือนมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะสำหรับไดนาไมต์เนาะ โบนัสคู่ผสมก็เพิ่มคะแนนความสามารถของคุกกี้ที่ปรับทั้ง2ตัวเนาะ แล้วก็มีอันเนี้ยน่าสนใจมาก เปลี่ยนแปลงให้แสดงระยะ cool time ที่เหลือของเพชรภายในเกม อันนี้ดีนะผม <laughs> อันนี้โคตรดี <laughs> อันนี้ดีมากๆเลยนะ เออ แล้วก็มีสิ้นสุด challenge ของBreakout แม่มดนะผม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นวันที่ 12 เมษาตอนนี้ยาวไปถึง 19 เมษาก็คิดว่าน่าจะมี เพราะว่ามันเหมือนจะมี challenge ใหม่ที่เป็น challenge สุ่ม โดนัทอะไรสักอย่าง พูดโดนัทอะไรสักอย่างนะผมก็ รอดูแล้วกันเนาะโอเค patch นี้ก็ค่อนข้างมีอะไรแบบ เรื่องรายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะ คือคุกกี้อาจจะไม่ได้ปรับเยอะนะผม แต่ว่าเรื่องรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ skin กันดีกว่า skin สวยๆ มีอะไรบ้าง อะไรแหละก็อันนี้ผมเห็นแล้วนะผมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมว่าอีอัน เนี้ยสวยกว่าเยอะนะ อยู่ไหนวะ หา Lilac ไม่เจอ Lilac มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นไหม นี่อันนี้สวยกว่านะแต่ก็ต้องหาแหละสะสมให้ครบนะฮะ แล้วก็โอ้ skin season ของแมงป่องสวยนะ skin season สวยมากนะครับ ปกติ skin season ผมรู้สึกว่าผมถูกใจไม่กี่ตัวเองมั้ง skin season นี่ผมชอบแค่ของชูครีม ผมชอบของเปปเปอร์ลอนแล้วก็ชอบของ น้องลิลี่เบลอ่ะ สามตัวเนี้ยนอกนั้นก็เฉยๆหมดเลยอ่ะมารอบนี้ถือว่าโอ้สวยนะผมว่าสวยสุดในบรรดาที่มาแล้วแหละแล้วก็มีนี่โอ้สวยนะ skin แมงป่องสวยมากนะผมแต่ว่า ผมคงไม่เล่นมาหรอก <laughs> ก็เอามาสะสมไว้นะผม แล้วตอนนี้มี18,000ลูกบาศก์นะผมเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดหาเปิดอีกทีละกันโอเคเดี๋ยวเรามา up level คุกกี้กันดีกว่าup level กันนะผมใช้ความสามารถทุก 29.2 วิเยลลี่สมบัติเหรียญที่รับจากออกมีเหรียญด้วยแฮะ ก็แน่นอนนะผมจะใช้ potion ยัดไปเลยตามสไตล์นะผมขี้เกียจเสียเพชรนะผมเพชรผมจะเก็บไว้ใช้ก็ กับไอ้นี่เท่านั้นนะเพชรผมจะเก็บไว้ใช้กับ Candy Cookie Legendary อะไรพวกนี้เท่านั้นนะผมเพชร Legendary อะไรเงี้ย up level กันต่อนะผมกับโถน้ำตาล่วงไม่ใช่โถน้ำตาล่วงโขสมบัติโอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ โถน้ำตาล่วงน้ำมันเพชรไอ้นี่ โอเคตอนนี้เวล319แล้วนะเวลเยอะไปงั้นแหละ <laughs> เล่นไม่เก่ง แล้วก็มีแพ็คนี้ ผมตัดสินใจยากมากเลยอ่ะแพ็คนี้ไม่รู้จะซื้อดีไหมอ่ะ <laughs> หาคนสมทบทุนหน่อยนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคเรามาอ่านความสามารถก่อนดีกว่าผลิตน้ำยาพลังโอเอซิส 29.5 วิ พลังชีวิต 10 หน่วยพลังชีวิตลดช้าระหว่างใช้ความสามารถ 45% โอ้ เอ้ยสัตว์เลี้ยงทำไมมันอึดจังอ่ะ cooldown อาจจะไม่ได้ cooldown อาจจะนานหน่อยแต่ว่าโอ้โหความสามารถตัวแบบอึดมากอ่ะ เฮ้ยมันอึดจริงๆนะเฮ้ยทำไมสัตว์เลี้ยงอึดขนาดเนี้ย อ่ะขอไปดูกิจกรรมต่อนะผมกิจกรรมก็แน่นอนว่ามี login นะผม แล้ว login รอบนี้ผมว่ารู้สึกว่า login ช่วงนี้ที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะที่จะ login นะผม challenge lemon ผมไม่รู้ว่า challenge lemon เนี่ยมันจะอัปเดตตอนน่าจะอัปเดตเดือนหน้าใช่ไหมนี่ไง28 วัน ก็ตอนแรกนึกว่ามันจะอัปเดตภายในกลางเดือนนี้ก็ดีแล้วแหละให้ทีมงานมีเวลาจัดการหน่อยนะผม <laughs> ผมว่าถ้ามาแบบตอนมีช็อกโก้ผมว่ามันเหมือนเวลามันกระชั้นชิดเกินไปในการแบบทำงานเนาะเข้าใจทีมงานแหละก็รอบนี้เป็นเวลาแบบเดือนหนึ่งแทนนะผม โอเคผมก็ไม่ซีเรียสนะผม mission ปริศนาคุกกี้รสตะขาบก็เอาคุกกี้รสตะขาบไปวิ่งทำ quest ได้เนาะ มันให้อะไรมาบ้างเนี่ยตัววิ่งด่วนไม่จำเป็นเลย อยากได้เนี่ยพวก potion อะไรเงี้ยโอเคอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้น่าจะ potion น่าจะร่อยหรอลงเรื่อยๆตามแบบตาม patch แหละ <laughs> จริงนะ potion นี่ร่อยหรอขึ้นเรื่อยๆนะผมเพราะว่านั่นแหละ มันเราต้องเสีย potion เยอะอะ แบบไม่อยากเสียเพชรไง ผมว่ารู้สึกว่าเสียเพชรอัพคุกกี้ epic มันไม่คุ้มอะผมไม่ค่อยมีเพชรเยอะด้วย อยากเก็บเพชรไว้ทำ legendary มากกว่านะผมเพราะว่าทำ legendary ทีเพชรก็น่าจะหลอยแบบเพชรก็น่าจะหายทีอะ <laughs> หลักแสนอะไรเงี้ยหนักอยู่นะ กิจนี้ก็ยังอยู่นะผมอีก 28 วันเนาะใครยังทำไม่เสร็จก็รีบๆมาทำนะผมเพราะว่าได้ skin เยลลี่ฟรีเนาะ โอเค ทีนี้ขอไปดูที่แพ็กเกจหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรมาขายบ้างนะผม อ่ะ1เพชร10ลูกบาศก์อันนี้คุ้มนะซื้อไป แพ็คลูกบาศก์ ก็แปลกดีนะรอบนี้เพราะว่ามันรอบนี้มันเอาไอมาเป็นตั๋วขายนะผมรอบนี้มันไม่ใช่ลูกบาศก์สดนะเดี๋ยวนี้คือแบบเดี๋ยวต่อไปก็คงไม่เหลือลูกบาศก์แล้วเหลือเป็นตั๋วแทน <laughs> ต่อไปก็คงขายเป็นตั๋วแทนมั้ง ขายเป็นตั๋วแทนไม่ขายแล้วลูกบาศก์ แล้วก็มีแพ็คพาร์ทเหมือนเดิมนะผมน่าจะ reset ทุก2เดือนมั้งให้ผมเดาดูจากเวลาขายละ โอเค แล้วก็มีอันนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะผมหมดพร้อมกันเนาะ แล้วก็มีแพ็คใหม่นะผมสมบัติ legendary ใหม่ โอ้ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทำแพ็คสวยนะแบบมีขยับแอนิเมชันเยอะนะผม แบบ กลัวโดนด่าแล้วสิ <laughs> กลัวโดนแบบไอ้นี่โดนเหน็บแนมแล้วสิก็เลยทำนะฮะ <laughs> อ่ะแล้วก็มี skin legend ไม่ใช่ skin legendary skin เพชรมาใหม่นะผมพวกแพ็คเก่าๆก็ยังอยู่นะแต่ว่าเหลือแค่แพ็คน้องไทม์แล้วนะผมแพ็คผู้เอกคีบินไปเรียบร้อยดังนั้นใครยังไม่ทำผู้เอกคีก็ใส่เจียเสียใจด้วยนะผมไม่มีให้เติมแล้วนะ <laughs> อ่ะแพ็คอื่นๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองน้อง ตะขาบจะพูดว่าแมงป่อง <laughs> ตะขาบ ไปเล่นกันดีกว่านะฮะ จิ๊กซอว์เหมือนจะง่ายเหรอขอดู quest หน่อย โอ้โหนี่ไงต้องรอ chapter 2ต้องรอเสร็จภารกิจที่ chapter 2โอเค เดี๋ยวเราลองไปวิ่งที่ Cookie Challenge กันละกันนะผมสำหรับน้อง ตะขาบ โอ้มันเป็นอะไรเนี่ย ชอบลืมชื่อตลอดเลย โอ้ยังติด top 1.1% ได้เนาะดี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 นี่ขนาดเล่นไปไม่กี่ครั้งเองนะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นน้องตะขาบกันเดี๋ยวผมขออ่านความสามารถของตะขาบแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะผมแต่ยังไงก็ต้องมารีวิวอะเนาะ จริงไม่ต้องอ่านก็ได้มั้งเดี๋ยวก็ต้องมารีวิวอยู่ดีเอ้ยลืมตี candy เลยลืมตี candy ยังไงเนี่ยฉันอย่าไปนะเอาให้มันบวก5เนาะ โอเคเรียบร้อยนะผมตีก่อนต่อ อะไรไม่รู้เอามาใช้ก่อนแล้วกัน หมีทุกชนิดน่าจะดีสุดแหละแต่ว่า เอามาใช้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะใช้อะไรนะฮะ combo กับ photocard เนาะ Photocard หรอ โอ้โห Legendary ด้วย ใช้อย่างอื่นแทน Legendary ไปก่อนละกัน photocard หอย ก็แทน Legendary ได้สักชิ้นละกันนะ ก็เดี๋ยว Legendary เดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> คลิปนี้ยังไม่มี Legendary นะครับผม <laughs> ยังไม่ได้หานั่นแหละ ง่ายๆ เอาอะไรไปใช้ที่อันนี้มาใช้ก่อนละกัน โอเค ลุย ตีแทรก อ๋อ มันจะมีช่องบอกอยู่ว่า อ๋อ โอเค เก็ต ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องอะไรมั้ง แค่ตีแทรกไปเฉย ง่ายนะ เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายนะฮะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับ skill มัน ก็คือรอมัน อะไรนะ เข้ามาในช่องในระยะ แล้วก็ตีแทรกแล้วก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย ง่ายง่ายง่ายแต่ว่าชอบสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงรู้สึกแบบเป็น potion ที่แบบ รู้สึกอึดอะแบบ นั่นนะนั่นนะมันช่วงที่ผ่านมาคือแบบสัตว์เลี้ยงอึดสัตว์เลี้ยงที่ให้เลือดส่วนใหญ่คือแบบ จะอึดมันก็ไม่อึดอะมันก็ไม่เชิงอึดอะ ค้างได้ไหมไม่ได้โอเคเนี่ยกดค้างไว้ละไม่ได้นะฮะ กดรัวๆไปเลยก็ได้มั้งเนี่ยกดรัวๆไปเลย แต่จริงๆรอก็ได้นะผมเพราะว่า มันไม่ต่างกันหรอกยังไงมันก็ตีได้หนึ่งทีอยู่ดี <laughs> มันตีช้าด้วยอ่ะรู้สึกมันตีช้ามากเลย อ๋อจังหวะหอยมันสวยนี่เองเนาะ เหมือนเขาจงใจมาให้ใช้หอยเลยหรือ patch หน้าจะ buff หอย patch หน้ามันเป็นตัวอะไรนะพริกไทยดำใช่ไหมถ้าที่ผม หาถ้าที่ผมดูมาพริกไทยดำ ก็ไม่แน่นะต้องรอดูก่อน เพราะว่ามันเกี่ยวกับแบบ Oasis อะไรพวกนี้แบบทำเกี่ยวกับเรื่อง Oasis แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าปีนี้นี่ตั้งแต่ buff ปรับมาเนี่ย ยังไม่มีธีมที่มันเป็นแบบใหม่ถอดด้ามแบบจริงจังเลยนะ ปีนี้คือแบบเป็นปีมันจะเป็นธีมที่แบบเป็นเอามา rerun หมดเลยนะ อย่างอันแรกก็เป็นธีมเวลาใช่ไหมอันที่สองก็ เป็นธีม หุบเขามังกรก็เป็นธีม rerun ของเดือนที่สามเป็นธีม มีนาก็เป็นธีมอะไรนะ แฟชั่น พอมาเดือนนี้ก็เป็นโยกก้าอีกนะผมก็ rerun หมดเลยนะ ธีมที่ผ่านมาส่วนใหญ่หรือเกมจะกลับมา หรือเกมจะเริ่มแบบเป็นธีม rerun หมดละจะเริ่มไม่มีธีมใหม่ละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมต้องรอดูเดือนหน้า มาเขาอาจจะเป็นแบบแนวทางในของปีนี้ก็ได้ที่จะเป็นธีมเน้นธีม rerun นะผม แต่ว่าเอาจริง ๆ มันก็ ไม่แปลกนะ เพราะว่า ธีมมันก็ทำมาค่อนข้างแบบหลากหลายมากแล้วอะมันจะ rerun บ้างก็ไม่แปลกนะ <laughs> เข้าใจแหละ เพราะว่ามันจะให้มานั่งคิดธีมใหม่ตลอดแบบหลายปีอะไรเงี้ยทุกปีมันก็คงไม่ไหวหรอก แต่ก็นั่นแหละ แค่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบ rerun เยอะหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> อ่ะโอเค โอ้ ตอนนี้เราขึ้น diamond แล้วนะ ใกล้เข้าโหมด hard ละ ชีด <laughs> ขวดเลือดเก็บไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราผ่าน diamond นะครับผมโอเคเราต้องไม่ประมาทไอ้ตรงนั้นเนาะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เนาะถือเป็นคลิปที่ตอนแรกเหมือนจะไม่ยาวนะแต่ว่า พากไปพากมาก็ยาวซะได้นะผม เล่นคือมัวแต่อ่านนู่นนี่นั่นไง ว้าวเพชรขึ้นแสนแล้วมัวแต่อ่านนู่นนี่นั่นไงก็เลยแบบ นั่นแหละก็เลยยาวเลยนะผมโอเคก็เดี๋ยวผมน่าจะมีรู้สึกมันจะมี Breakout ใหม่มาใช่ไหม นี่ มันจะมี Breakout episode ใหม่มาเป็นยกเกิดก้าที่กลับมานะผมก็เหมือนจะมีแบบเป็น map ใหม่เลยมั้ง map ปรับใหม่หมดเลยนะ มันมีบอกไหมอ่ะมันมีบอกแบบ บอกข้อมูล map ไหมโอเคอยู่ตรงนี้โอ้ตาถั่ว นี่มันจะมีเรื่องเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าเหมือนจะปรับเรื่องรูปแบบการเลือกใหม่ซึ่ง ก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันต้องเลือกยังไงไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์เล่นเบรกนี้ก็ได้นะผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะผม ก็เดี๋ยวเรื่องpatch ใหม่อะไรใหม่เดี๋ยวผมค่อยไปหาข้อมูลเติมอีกทีแล้วก็อาจจะไปพูดในคลิปรีวิวน้องตะขาบ จะพูดแมงป่องอีกละตะขาบนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
แน่ๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ